ความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เป็นงานสำคัญของธกสอีกครั้งหนึ่ง ที่จะมีส่วน ร่วมขับเคลื่อน ประเทศในเวลาอันวิกฤตนี้ เป็นวิกฤตก็จริงแต่ก็แฝงด้วยโอกาส ดังที่ท่าน กรรมการผู้จัดการธกสคุณอภิรมย์ได้กล่าวไปแล้ว หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของการใช้โอกาสการสร้างโอกาสทั้งนั้นครับให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศไทย ในพื้นที่ในชุมชนแม้เราต้องเผชิญกับโควิด ครับ วันนี้ โควิด ยัง ต้องการดูแลธกส มีบทบาทในเรื่องนี้มาโดยตลอด ผมเองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังก็ไม่นึกนะครับว่า จะต้องมาเจอแบบนี้จะเป็นรัฐมนตรีคลัง ที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยว่ากู้เงินมากที่สุดจริงๆปรากฏไปแล้วเพราะพรกผ่านไปแล้วนะครับแต่กู้ยังไม่เสร็จ กู้มาส่วนหนึ่งก็ธกสก็จะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับในส่วนของ ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน อย่างน้อยที่เห็นจะเป็นโครงการที่น่าสนใจมาก ถามว่าธกสวันนี้พร้อมไหม นี่ไม่ได้คุยนะครับที่ท่านอภิรมย์พูดเนี่ยผมยืนยันว่าพร้อม นะครับพวกเรามาทำงานกันที่ธกส ผม ในฐานะประธานโดยตำแหน่งท่านกรรมการทุกท่าน นะครับมาจากหลายภาคส่วน และที่สำคัญคือเอ่อ ท่านพนักงาน ผู้บริหารของธกสเอง นะครับ ผมต้องขอชื่นชม นะฮะตั้งแต่เกิดโควิด เรื่องแรกคือการเยียวยาพี่น้องประชาชน นะครับเรื่องสำคัญที่สุด เอาเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าเศรษฐกิจถูกกระทบอย่างเฉียบพลัน เฉียบพลันแล้วรุนแรง เรื่องแรกทุกประเทศทำกันเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกรเป็นกลุ่มใหญ่ ยังมีกลุ่มอาชีพอิสระ นะครับแล้วก็มีลูกจ้างในระบบประกันสังคม รัฐบาล นะครับก็ดูแลทั้งหมด กลุ่มประกันสังคม สิบเอ็ด กว่าล้าน อาชีพอิสระ เราไม่เคยรู้ว่ามีขนาดนี้นะครับ เยียวยาไป สิบห้า ล้าน เดี๋ยวเกษตรอีก สิบเอ็ด ล้านคน นะครับก็เป็นจำนวนมากทีเดียวเรามีประชากรคนไทยอยู่ หกสิบหก ล้าน กลุ่มที่ใช้แรงงานทั้งหมดที่เราดูแลก็ปาเข้าไป สามสิบสี่สิบ ล้านนะครับเราก็ทำกันได้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อยากจะช่วยมากกว่านี้ นะครับในเวลาที่มีในทรัพยากรที่มีเราก็พยายามเต็มที่ ธกส.ผมต้องขอขอบคุณ ชื่นชม ชาวธกส.ทุกคน นะครับที่ได้มีส่วน ในเรื่องแรกคือระยะแรกคือการเยียวยา ท่านได้ทำเกินหน้าที่ของท่าน นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่มีเนี่ยเราไม่ได้มีพร้อมประเทศไทย แต่เราก็พยายาม ทำไปปรับไป ธกส.ก็เข้ามาร่วม นะครับที่อื่นก็เข้ามาร่วมนะแฟออมสินกรุงไทยธพช่วยกันหมดนะครับในเครือของกระทรวงการคลัง ทำงานเสาร์อาทิตย์ เพื่อให้ได้ข้อมูลตรวจสอบข้อมูลภายใต้แนวทางเดียวกันคือเราไม่ทิ้งกัน สู้ภัยโควิด วันนี้เราผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ แต่เรื่องยังไม่เรื่องราวยังไม่จบสิ้น นะครับเรื่องราวต่อไปก็คือนี่แหละครับงานของวันนี้เป็นเรื่องของการ เข้าสู่การฟื้นฟู เข้าสู่การฟื้นฟู นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านสมคิด ให้แนวทางไว้ตั้งแต่ต้น นะครับว่า เราต้องหันมาดูเรื่องการฟื้นฟูแล้วหากช้าเกินไป พลาดจังหวะพลาดโอกาสตอนนี้ มันก็จะเกิดปัญหา ต่อเนื่องเป็นปัญหาที่ลึกแล้วก็จะฟื้นตัวยากเข้าไปอีก ธกส.ก็จะมีบทบาทนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูอย่างมากทีเดียว เพราะเราทำงานกับเกษตรกร คนกลุ่มใหญ่ของประเทศ เศรษฐกิจเรายังหนีไม่พ้นว่าเรายังเป็นเศรษฐกิจ การเกษตรอยู่มากโดยพื้นฐาน นะครับโดยพื้นฐาน วันนี้ธกส.มีความพร้อม พร้อมอย่างไรผมยกตัวอย่าง สองสาม ประเด็นเองนะครับถ้าอาจจะเห็นโอ้โหตัวเลขเยอะไปหมดมีเงินจริงหรือเปล่า นู่นนี่นั่นเป็นแสนล้าน นะครับหลายแสนล้าน ธกส.มีกำลังที่จะทำได้นะครับสภาพคล่องของธนาคารมี รัฐบาลให้การสนับสนุน อนุมัติเพิ่มทุนธกส สองหมื่น กว่าล้านในช่วง สี่ห้า ปีที่จะมาถึงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีกำลัง ธกส เราก็ปรับโครงสร้างภายใน วันนี้คำว่าลูกค้าเนี่ยเราตกลงกันแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ใช่แค่ลูกค้าสินเชื่อนะ คำว่าลูกค้าจริงๆเป็นคำที่ใช้มาโดยตลอดแต่เราจริงๆหมายถึงประชาชน คนไทยที่ธกสจะไปร่วมทำงานสนับสนุนช่วยการพัฒนายกระดับ ในพื้นที่ต่างๆสินเชื่อเป็นเครื่องมือสำคัญ แต่ไม่ใช่เท่านั้น นะครับเราจะไปพร้อม การช่วยเหลือสนับสนุนอื่นๆที่เห็นแล้วที่ท่านอภิรมย์ชี้นะครับ สินเชื่อคู่ทักษะ ยกระดับ เพราะฉะนั้นกำลังสรรพกำลังของเราคนของเราธกสจะทำงาน ในมิติต่างๆอย่างยึดโยงเชื่อมโยงแล้วก็เชื่อจะเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายอื่นๆหน่วยงานภายใต้กระทรวงการคลัง ภาคเอกชนผู้นำในท้องถิ่นช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องของการฟื้นฟู ครับ ผมคงไม่ลงรายละเอียดเมื่อกี้ท่านเห็นแล้วว่าความช่วยเหลือมีมากมายนะครับมากจริง บอร์ดธกสมีให้ได้พิจารณาตลอดเวลาล่าสุดก็แสนเจ็ดหมื่นล้าน นะครับแสนเจ็ดหมื่นล้าน ที่เราจะนำมาใช้เป็นกองล่าสุดนะครับในโครงการนี้ ส่วนหนึ่งมาใช้เรื่องของ New Gen อีกส่วนหนึ่งเศรษฐกิจพอเพียงสร้างไทย นะครับนั้นเรา ทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรื่องเยียวยาที่ผมเรียนเดินหน้าไปแล้วจะมีอีกไหมก็ตามสถานการณ์แต่วันนี้ต้องเริ่มทำฟื้นฟูแล้ว นะครับธกส มียุทธศาสตร์มีแผนงาน ที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้ นะครับ สินเชื่อ การสนับสนุนทางการเงิน มีพร้อม แต่ที่สำคัญครับมากๆก็คือการสนับสนุนในเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของเอ่อ งานในวันนี้ที่จะเปิดตัวเช่นเดียวกัน เรื่องที่สำคัญครับ ในยุทธศาสตร์ของเราเรื่องแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องการฟื้นฟูภาคเกษตร ในระดับชุมชน ยกระดับนะครับภาคเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม เศรษฐกิจชุมชน ให้มันยึดโยงกัน และเรื่องที่สามที่สำคัญที่ผมให้ความสำคัญมากก็คือนี่แหละครับ ในเรื่องของการค้นหาสร้าง New Gen คนรุ่นใหม่ในพื้นที่ เพราะเรื่องนี้ก็คือหัวใจถ้าเราจะมาปรับเปลี่ยนปฏิรูปเศรษฐกิจไทยทำให้คนไทยมีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีโอกาสใหม่ๆ สร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆ คน New Gen นี่แหละนะครับ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่จุดนั้นได้นะครับ เราถึงมีโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดก็ได้หลายๆส่วนนะครับ หลายๆองค์กรมาช่วยกันที่ผมเรียนว่าเม็ดเงินสินเชื่อล่าสุด แสนเจ็ดหมื่น ล้าน เราเตรียมแล้วนะครับ สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพเมื่อกี้ฉายไปแล้วหมื่นล้าน New Gen ให้เยอะหน่อยนะครับ New Gen สนับสนุนเยาวชนคนไทยรุ่นใหม่นะครับ อีก หกหมื่น ล้าน แล้วก็สินเชื่อ Jump Start นะครับ Jump Start อีกแสนล้านบาท เพราะคนกลับสู่พื้นที่เยอะเนื่องจากโควิด ก็ต้องถือเป็นโอกาสนะครับ เป็นโชคดีของประเทศไทยที่เราดูแลกันเองได้นะครับ งานถูกปิดตัวลงก็กลับบ้านเกิดได้ ยังดูแลกันในครอบครัว มีอาหารกิน มีที่อยู่อาศัย แต่เราก็ต้องใช้โอกาสนี้เนี่ยต่อยอดสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะที่กลับสู่กลับคืนสู่ท้องถิ่นนะครับ นี่ก็คือที่มาของแนวความคิดว่าเราจะมีการช่วยเหลือในการ jump start คนรุ่นใหม่มีแนวความคิดใหม่ๆ ที่จะทำในเรื่องภาคเกษตร แต่ไม่เพียงเท่านั้นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนและอื่นๆนะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ เพราะ post covid เนี่ยมันจะเกิดธุรกิจใหม่ๆ แนวความคิดใหม่ๆสำหรับ New Gen คนรุ่นใหม่อีกด้วยหรือคนรุ่นเดิมก็ตาม แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่เนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่ดิจิตอลเนี่ยมันช่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไม่คิดแค่คนรุ่นใหม่กลับไปสู่ภาคเกษตร นี้เป็นแกนเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แต่ยังต้องคิดถึงโอกาสที่จะมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดไหนก็ได้ทำเรื่องอื่นก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับ พัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆ ไม่ต้องอยู่ในเฉพาะเกษตรก็ได้ทำเรื่องมีเดียยังได้ เรื่องเทคโนโลยีอื่นๆก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วโอกาสทั้งนั้น ธกสจะมุ่งเน้นเรื่องเกษตร กระทรวงการคลังสนับสนุนเต็มที่ ยังมีหน่วยงานอื่น ผมตั้งใจจะเอาเรื่อง ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ย ขับเคลื่อน กระทรวงการคลังขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ ในกระทรวงเองก็ตาม นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้ว เทคโนโลยีบล็อกเชนเราใช้อย่างจริงจังก็เรียนโม้สักนิดหนึ่ง นี่เพิ่งได้รับรายงาน เมื่อวานเราเปิดขาย หุ้นกู้ให้ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก นะครับเมื่อก่อนขายเนี่ยยูนิตหนึ่งอย่างน้อยพันบาทใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องมีเงินออมเลยนะถึงจะซื้อ เราคำนึงถึงประชาชนคนตัวเล็ก เมื่อวานเป็นครั้งแรกใช้แอปพลิเคชันบล็อกเชน ออกหุ้นกู้ นะครับซื้ออย่างต่ำแค่หนึ่งร้อยบาท ต่อยูนิตหุ้นกู้ ลงไปแค่หนึ่งบาทเพราะฉะนั้นซื้อร้อยหุ้นกู้ก็ได้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อวานเปิดปุ๊บเปี้ยงเดียวสองนาทีขายหมด ขายออนไลน์ สองหมื่น กว่าล้านหมดทันที นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวอย่างโอกาสใหม่ธกส ถ้าจะทราบ บอร์ดอนุมัติแล้วนะครับอยู่ในกระบวนการกับกลต.ท่านเลขากลต.ก็อยู่ที่นี้เป็นบอร์ดด้วยเราจะออก บอนด์สีเขียว Green Bond จะเป็นหน่วยงานรัฐแรกๆที่ออก Green Bond นะครับ เพื่อระดมทุนไปสนับสนุนโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับสีเขียว แล้วโครงการอะไรที่เป็นสิ่งมิตรแวดล้อมอยู่ที่ไหนมากที่สุดโอ้อยู่ในพื้นที่แน่นอน อยู่ในพื้นที่แน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันกำลังเข้ามาบรรจบมาประกอบกัน ในหลายมิติเพื่อที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อน การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้น ในเรื่องของการ สนับสนุน สร้างอาชีพ สร้างคนรุ่นใหม่ นะครับ นี่คือสิ่งซึ่งกำลังเกิดขึ้น นั้นผมไม่ใช้เวลาท่านมากนะครับท่านรองนายกบอกพูดนานๆแต่ผมเอาเอาประมาณนี้นะครับคือเราพูดกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเยาวชน สร้างชาติ แต่ผมว่าวันนี้ มันเป็นเวลาที่ต้องพูดว่า สร้าง ชาติสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ ภาครัฐต้องมาทำงานเรื่องนี้ก่อน แล้วเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาถึงจะมาช่วยสร้างชาติได้ โฟกัสวันนี้ ชาติสร้างคนรุ่นใหม่ สร้างไทยในพื้นที่นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมใช้เวลาเพียงเท่านี้